คืนฟ้าใส เต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ แต่มีเพียงสองดวงที่ส่องแสง พวกเขาคือลูน่าและโซ ลูน่าและโซ ลงมาที่โลก เดินเคียงกันในทุ่งหญ้าสีเขียว ภายใต้แสงอบอุ่นที่โอบกอดทุกชีวิต ริมลำธาร โซเล่นกีตาร์ ลูน่าเก็บดอกไม้ด้วยรอยยิ้ม เสียงเพลงและธรรมชาติผสานเป็นหนึ่งเดียว
บนยอดเขา ทั้งคู่เปลี่ยนเป็นดาวคู่กลับคืนฟ้าใส แสงสว่างแห่งนิรันดร์ส่องนำทางตลอดไป บนยอดเขาสูง ทั้งคู่จับมือกัน ร่างกายเปล่งแสงก่อนแปรเปลี่ยนเป็นดาวคู่ ลอยกลับคืนสู่ท้องฟ้า บนฟ้ากว้าง ลูน่าและโซส่องแสงเคียงกันตลอดกาล แสงจันทร์โอบกอดทุ่งหญ้าเงียบสงบ ราวกับโลกกำลังจดจำพวกเขาไว้
คืนนี้ทะเลสาบนิ่งสงัด สะท้อนแสงดาวคู่ ลูน่าและโซโค้งกายเคียงข้างราวกับเต้นรำใต้แสงจันทร์
ในจักรวาลกว้างใหญ่ ลูน่าและโซจับมือกันแน่น ล่องลอยผ่านดวงดาว ฝุ่นแสงระยิบระยับตามหลัง เหนือโลกที่หมุนช้า ดวงดาวคู่ลูน่าและโซส่องแสงสว่างไสว พวกเขาส่งพรให้โลกนี้ด้วยรักนิรันดร์